สวัสดีทุกคนนะครับ พบกันเช่นเคยกับผมแมน โกสินทร์ครับ วันนี้มาพบกันในเรื่องของการวิเคราะห์เกมนะครับ ทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับ อุ่นเครื่องกับบาเรนนะครับหนึ่งทุ่มตรงวันนี้ที่ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสด แล้วก็ ไอ เอส เอ ไอ เอส Play นะครับ ในการมาติดตามทางช่องทางผมก็มีทั้งที่เพจนะครับแมน โกสินทร์แล้วก็ใน ไลน์ แอดนะครับเข้ามาพูดคุยเป็น community ข่าวสารวิเคราะห์เกมกันได้ที่ ไลน์ แอด แอทแมนโกสินทร์นะครับรวมถึงในช่องทาง channel ผมด้วยนะครับ ฝากทางเรื่องของข่าวสารแล้วก็ทางคลิปต่างๆนะครับ ทาง One Man Show นะฮะ วันนี้ก่อนอื่นก็พูดถึง ข่าวที่มีกระแสวันนี้ก่อนละกันก่อนจะไปวิเคราะห์เกมก็คือเรื่องของการถ่ายทอดสดฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย อายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับ ก็เป็นที่ยืนยันครับว่า Eleven Sport ถ่ายทอดสดเหมือนเดิมนะครับ ส่วนข่าวที่มีการว่าจะขายลิขสิทธิ์ให้กับทาง เอ เอส เนี่ยก็ต้องบอกว่า เขามีการพูดคุยกันจริงครับ แต่ว่าณตอนนี้ณปัจจุบันนี้ยังไม่มีการเซ็นสัญญายังไม่มีการขายนะครับ เพราะฉะนั้นในวันพฤหัสบดีนี้ ก็จะเป็นทาง เอ เอส ทาง Eleven Sport ถ่ายนะครับ ส่วน เอ เอส Play หรือว่าช่องทางอื่นจะซื้อลิขสิทธิ์ได้ไหม อันนี้ต้องรอดูการเจรจา ซึ่งก็น่าจะ เป็นไปได้ค่อนข้างยากนะครับ แต่ว่าในการเจรจาระดับธุรกิจอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือ Eleven Sport เท่านั้นนะครับสำหรับชุด ยู ยี่สิบสาม ส่วนชุดใหญ่จะเป็นทางไทยรัฐทีวีกับ เอ เอส Play นะครับในรอบคัดเลือกนะครับ เพราะว่า เอเชียนคัพเนี่ยไทยไปเตะรอบคัดเลือกนะครับ แล้วก็เกมอุ่นเครื่องด้วย แต่ถ้าเป็นรอบสุดท้าย อันนั้นจะเป็น Eleven Sport ถ่ายนะครับอ่ะมาถึงเกมอุ่นเครื่องวันนี้นะครับไทยรัฐทีวีถ่ายนะครับ เอ เอส Play ถ่ายด้วย ไทยกับบาเรนเตะกันหนึ่งทุ่มตรงครับ ไทยอันดับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ของ Ranking FIFA ครับ ส่วนบาเรนอันดับรู้สึกจะ แปดสิบเก้า นะครับ ก็ถือว่าเป็นทีมอันดับ สิบเอ็ด ของเอเชียด้วย ในขณะที่การพบกันเนี่ยล่าสุดเพิ่งจะอุ่นเครื่องกันแบบปิดมานะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ไทยเราชนะไป สามต่อหนึ่ง นะครับ ได้ สอง ประตูจากทางเจ้ากอล์ฟอดิศักดิ์ไกรษรนะครับ ก็ถือว่าเล่นมา สอง เกมหลังสุดยิงไป สาม ประตู แต่เกมนี้จะเป็นอุ่นเครื่องแบบ FIFA Day เป็น International A Match มีการคิด Ranking FIFA นะครับ ไทยเราก็จะได้ตัวหลักจากบุรีรัมย์เข้ามาเสริมทัพครับ ทั้งธีราทรบุญมาทัน สุภโชคสารชาตินะครับ ที่เป็นแกนหลักๆ ภาษาเหวิบูลย์ด้วย ประตูก็ศิวรักษ์เทศสูงเนิน ส่วนนฤบดินทร์ไม่ได้มาในชุดนี้ครับ เนื่องจากสภาพร่างกายไม่เต็มร้อยนะครับ ก็น่าจะอาจจะไม่ได้ลงตัวจริงทั้งหมดครับ เพราะว่าบางคนอาจจะล้ามาจากเกมโตโยต้าเป็นลิเวอร์ลีกครับรอบชิงที่ได้แชมป์เหนือทางประจวบไป สี่ศูนย์ นะครับ เป็นทริปเปิลแชมป์ของบุรีรัมย์ด้วย ก็ได้พักแค่ สอง วันนะครับ เตะวันที่ ยี่สิบเก้า วันนี้คงจะไม่ได้เล่นเต็ม เก้าสิบ นาทีแน่ อาจจะเปลี่ยนลงมาในครึ่งหลังนะครับ โดยเฉพาะอย่างธีราทรอย่างพรรษาเนี่ยนะครับ แต่ว่าศิวรักษ์อาจจะเป็นตัวจริงก็ได้นะครับ เพราะว่าประตูนี้ไม่ได้เหนื่อยมากนัก ไม่เหมือนผู้เล่น outfield ที่วิ่งมาเยอะนะครับ ก็เชื่อว่าไทยเราจะจัดชุดเต็มแหละนะครับ ที่ดีที่สุดที่พร้อมที่สุดเจอกับบาเรนครับ ซึ่งก็ขนผู้เล่นมาถึง สามสิบ คน ในการมาเข้าแคมป์ที่เมืองไทยคราวนี้ เพราะว่าเขาก็เตรียมตัวแข่งเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเหมือนกับไทยเรานะครับ ซึ่งเกมนี้ผมมองว่าไทยเรา เรียกว่าตัดไม้ขบนามมาก่อนแล้วนะครับ ชนะมาก่อนในเกมแบบปิดมา สามหนึ่ง วันนั้นฝนตกหนักนะครับ ก็ทำให้สนามอาจจะต่อบอลกันยาก แต่ว่าหวังว่าวันนี้เตะที่บีจีสเตเดียมเนี่ยฝนอย่าตกนะครับ จะได้เห็นรูปเกมการต่อบอล การวางระบบแท็กติกต่างๆให้มันเหมือนกับการซ้อมจริงๆจังเพราะว่าถ้าน้ำท่วมสนามนี่เตะกันยากอีกนะครับก็เชื่อว่าไทยเราไม่เป็นรองแล้วก็การเล่นที่บ้านตัวเองนะครับมีแฟนบอลเข้าไปชมแสงเสียงเชียร์แรงใจจะช่วยผลักดันแล้วก็กระตุ้นให้นักเตะเนี่ยยิ่งโชว์ฟอร์มกันมากขึ้นอีกแล้วก็จริงๆชุดนี้ตัวหลักก็ขาดแค่ทางชนาธิปสงกระสินนะครับซึ่งเป็นคนทำประตู ในการเจอกับบาเรนได้ในแบบจะเป็นทางการเมื่อปี สองพันสิบเก้า ครั้งสุดท้ายนะฮะวันนี้ไม่อยู่เพราะว่ายังบาดเจ็บอยู่แต่คนอื่นๆผมว่าชุดนี้โอเคนะเกมรุกใช้ได้มีเกมรุกที่หลากหลาย pattern การเข้าทำมีรูปแบบที่โจมตีได้หลายแบบนะครับผมว่าบาเรนก็บาเรนเถอะนะครับไทยเรามีโอกาสชนะเลยแล้วก็จะได้ขยับ ranking ฟีฟ่าขึ้นมาให้มันแตะ top ร้อยให้ใกล้ที่สุดนะครับผมว่าวันนี้ไทยเราชนะนะครับอ่ะก็ติดตามกันเป็นประจำนะครับที่เพจแมนโกสินแล้วก็ทางไลน์แอดเข้ามาคุยกันได้ครับแอดแมนโกสินนะครับส่วนวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ